อยากถามผู้ฮู้แหน่นะครับ นี่ ไม้นี่ นี่แมคโคร เขาล้มโพนไว้จั่งซี้นี่ เวลาคันเฮาตัดนี่ มันสิบ่ทับเฮาบ่ อยากฮู้แฮง แมคโครมันคือบ่ทุบตีนออกให้แหน่นี่ นี่มีง่านี่ครับ ทับอยู่หาง่าเดียว นี่ปลายไม้ โอ้ย จั่งสิกล้าตัดเนาะบัดทีนี้ บ่แม่นต่ำๆ เลยครับนี่ ไม้แมคโครล้มไว้ เนี่ยสภาพ เป็นตาโค่นดีแท้ สิกล้าตัดบ่ล่ะเนาะ คุ้มค่าหาหมอบ่ล่ะ เนี่ย ตัดแล้วสิไปไสโพน ตัดแล้วก็สิล้มฮึบลงนี่นี่ นี่เหลือง่าเดียวค้ำ นี่ง่านี่ ง่านี่ค้ำ อ่อนซ้อนนำแมคโครแท้ ง่าไม้เขาตัดไว้ แมคโครย่ำถิ่มไว้ ตาย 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 รับบ่เนาะงานนี่ ต้นนี้ก็เลื่อย คันสมมุติว่าคันตัดเผาถ่านก็สิอยู่ประมาณ 400 ครับ ประมาณ 400 บาท ต้นนี้ คันตัดเผาถ่านเผาหยัง รับอยู่ประมาณ 400 แต่ถ้าเลื่อยนี่สิอยู่ประมาณ 1,200 1,300 ครับนี่ เลื่อยก็ 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงน่าจะแล้วต้นนี้ เลื่อยก็เกือบเป็น 1,300 เอาตีใส่ครับ ประมาณ 1,300 ครับ ไม้ต้นนี้ 1,200 1,300 คันเลื่อย ไม้ต้นนี้จากนี่นี่ จากนี่นี่มานี่นี่ อยู่ประมาณ 2 เมตร 50 3 เมตร แต่ถ้าได้เลื่อยฮอดพี้นี่ก็เลื่อยได้อยู่ครับ นี่เลื่อยฮอดนี่ เลื่อยไม้หน้า 3 3 คูณนิ้วครึ่ง น่าจะได้กับหน้า 4 ไม้สองท่อน มันสั้นเขาบ่น่าสิเลื่อยครับนั่น ทันได้เว้ารายละเอียด เขาบอกมาเบิ่งไม้นี่ เบิ่งแล้วบ่ค่อยกล้าตัดปานใด ย้านมันทับเจ้าของ มาก็มาตอนเกือบค่ำแล้วครับ มา 4 โมง 5 โมงได้ครับ เนี่ยสภาพไม้ มีง่านี่ คันง่านี่ลงนี่คือตกเลย ไม้ เห็นแล้วก็สิย้านๆ อยู่เด้ครับนี่ คนตัดไม้ระมัดระวังเด้อครับ อาชีพนี้มันอาชีพอันตราย อาชีพเสี่ยงตายโพด อาชีพอย่างเรานี่มันตัดไม้มันอาชีพเสี่ยงครับ คันเฮ็ดแล้วบ่เป็นตาคุ้มเจ้าของก็อย่าไปรับ อันนี้ก็ โอ้ อันนี้มันเจ้านี้นี่ผมมาตัดประจำ มันบ่รับก็สิจั่งใดบุนี่ครับ เขาก็ท่าผมมาโดนแล้ว ผมก็นัดเขาไว้อาทิตย์กว่านี่ก็สิได้มาให้เขา มันครบอาทิตย์แล้วสิได้มาตามนัด คันว่าบ่รับก็ได้นัดกับเขาไว้แล้วสิมาให้ ทางรถมาไถเรียบร้อย อยู่แถวนี้นกเขาหลายครับนี่ ได้ยินเสียงบ่ เสียงนกเขาขัน นี่ครับ ก็บ่ถือว่าเป็นป่าดอก